อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ที่สุดคือใครต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง โอ้ เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใครคนสำคัญในใจต่อให้ยังไงก็ยังคง เป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา ได้เพียงแค่เงาเป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไป อาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้นต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ที่สุดคือใครต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอ ฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใครคนสำคัญในใจต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันนั้นถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงาได้เพียงแค่เงาเป็นได้แค่เพียงของที่เธอเลียนแบบ ของที่เธอเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่เธอเลียนแบบ
อ๋อ ติ่งแพ้อายารู้จักชื่อเต็มยศ ไม่แตกถามพี่ Kacha ทำไงมาไม่แตก
น้องยกกล้องรัวกันอีกอีกรอบนึง
นั่น
เก็บ
แพ้ของกล้องนี้หนึ่งสอง
ครับ ถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายรูปเปล่า
โอ้
ถ่ายรูปรวมเปล่ารวมแยกรวม
ไม่แก้บน
เออต้องทำไมต้องแก้ทำไมไม่ลองให้ได้ที่หนึ่งเลยเห็นไหม
ก็เดี๋ยวที่หนึ่งค่อยแก้อีกทีไง
เออแก้บน
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวฉันรอได้ที่หนึ่งก่อนนะ อะไรอ่ะจะถ่ายก็ได้
เดี๋ยวถ่ายรูปไหมลูกมา
ไม่ถ่ายค่ะมีใครถ่ายไหม
ถ่ายรูปหมู่มา
รูป ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายถ่ายค่ะถ่าย
อ่าไปถ่ายค่ะ
ถ่ายมาแล้ว
Kacha
ตรงไหนอ่ะตรงนี้แหละก็ไม่แปะใช่หรอ
เรียงครับ
เอาเข้าไปใครเข้าไปใครจะถ่ายเข้าไป
ไม่จัดก่อนเดี๋ยวผมแทรกเข้าไปคนเดียวง่ายกว่า
ให้เราให้เราเลี้ยง อะไรเอียงมาทางนี้ทำไมจะไม่ถ่าย
เอาของไป
นับหนึ่งถึงสามไม่เรียงผมไป
เอาไป
อ่า
หลบ
การเธอ
ได้ไหมคะ หนูหลบแล้วนะ